เอาเปิดมาช่วงแรกของเราวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของฟุตบอลไทยกันหน่อยเพราะว่าการจับสลากประกบคู่ช้าง
ครับ
เอฟ เอ คัพรอบ สามสิบสอง ทีมปรากฏว่าเป็นบิ๊กแมตช์แล้วภาพที่เป็นไวรัลเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
หนึ่งล้านบาท และรายการนี้ครับได้เปิดโอกาสนะครับเปิดกว้างให้ทุกสโมสรนะครับ
นั่นก็คือโฉมหน้า นะคะของคุณองอาจก่อสินค้านะคะ
ครับ
ที่อยู่ในทุกลีกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ถ้าเกิดเป็นแฟนๆฟุตบอลไทยนี่เราจะคุ้นเคยกันดี นะคะ ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาฝ่ายจัดการ
ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะครับตั้งแต่ Thailand Amateur League Thailand Semi Pro League นะครับไทยลีกสามไทยลีกสองมาสเตอร์ลีกไทยลีกหนึ่งนั่นเองนะครับ
แข่งขันค่ะ มี การจับสลากนะคะเรื่องของฟุตบอลช้างเอฟเอคัพสองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหกค่ะ
และก็นะครับในรอบ หกสิบสี่ ทีมที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นการแข่งขันในรอบ สามสิบสอง
เราก็ได้บทสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีมสุดท้ายนะคะ แล้วงานนี้ ก็มีตัวแทนจาก partner ผู้สนับสนุนค่ะ
โดยนะครับเจ้าบ้านนั้นเป็นฝ่ายชนะไปทั้งหมดสิบเจ็ดคู่นะครับทีมเยือนชนะไปสิบห้าคู่
ทั้งจากภาคเอกชนแล้วก็ตัวแทนจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะในพระบรมราชูปถัมภ์
เริ่มจากทีมแรกในรอบนี้นะครับ
ร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็เป็นตัวแทน
ช้าง เอฟเอคัพสองพันยี่สิบห้า ทับ
ในการประกบคู่การแข่งขันด้วยค่ะ
ยี่สิบหก รอบสามสิบสองทีม
ส่วนการแข่งขันในรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายนะคะไทยลีกหนึ่งนี่สิบห้าทีมค่ะ
ทีมแรกของรอบนี้ได้แก่ อยุธยายูไนเต็ดครับ
ก็มีชลบุรีเอฟซีทีมเดียวนะคะที่ตกรอบส่วนไทยลีกสอง
อยุธยายูไนเต็ดมีตัวแทนมาไหมครับ ถ้าไม่อ่ามีครับเรียนเชิญได้เลยครับทีมจากไทยลีก
หกทีม ไทยลีกสามเก้าทีม แล้วก็มีนอกลีกอย่างไทยแลนด์เซมิโปรลีกกับไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกอย่างละหนึ่งทีมค่ะ
หนึ่งนะครับในรอบหกสิบสี่ทีมเปิดบ้านชนะอุดรยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
แล้วผลการจับสลากปรากฏว่าเกมบิ๊กแมตช์ที่ไทยลีกหนึ่งมาเจอกันเองเนี่ยมีหลายคู่ค่ะ
ตักได้เลยครับ
แล้วบิ๊กแมตช์ประจำรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายคือเกมที่การท่าเรือ เอฟ ซี พบกับ True Bangkok United ส่วนทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกหนึ่งทีมอื่นๆค่ะนะคะ ก็ถือว่างานไม่หนักมากอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
ไปเยือนคัสตอมยูไนเต็ดแฟนๆคัสตอมน่าจะดีใจ
อืม
คาดได้เลยว่าบัตรน่าจะเกลี้ยงแน่นอนอ่าส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือนอุบลคิดซิตี้และพิจิตรยูไนเต็ด สองพันยี่สิบห้า พบสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดค่ะ ส่วนทีมจากไทยลีกหนึ่งที่โคจรมาเจอกันเองค่ะ ก็มีอุทัยธานี เอฟ ซี พบ พี ที ประจวบ เอฟ ซี และเมืองทองยูไนเต็ดพบลำพูนวอริเออร์ค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีในเกมอื่นๆนะคะอย่างอยุธยายูไนเต็ดพบกับร้อยเอ็ด สองพันสิบแปด ปัตตานี เอฟ ซี ค่ะ นี่เป็นทีมในไทยลีกสองนะคะ พบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ศรีสะเกษยูไนเต็ด นี่ทีมหัวตารางในไทยลีกสองนะคะ เจอกับทางระยอง เอฟ ซี พลังการ เอฟ ซี ค่ะ พบกับโปลิสเทโร เอฟ ซี พิษณุโลก เอฟ ซี พบราชบุรี เอฟ ซี ค่ะ และสุโขทัย เอฟ ซี พบหนองบัวพิชยา เอฟ ซี ส่วนในการแข่งขันนะคะสำหรับช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายจะแข่งขันกัน ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ เงื่อนไขนี้ในในนัดนี้นะคะยังไม่มี วี เอ อาร์ ตัดสิน และเกมต้องจบภายในวันดังกล่าว เก้าสิบ นาทียังต้องต่อเวลาพิเศษออกไปก่อนอีก สามสิบ นาที ถ้ายังหาผู้ชนะไม่ได้ต้องดวลจุดโทษเพื่อหาทีมที่เข้ารอบต่อไปค่ะ